ตอนแรกแหกมาน อืม อร่อยทุกคน ต้มปากน้ำตอนหนึ่งเนาะ ใส่ผงนัวลงไป ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะทุกคน ต้มไปเรื่อยๆเด้อสิได้แบบ เปื่อยๆเนาะ หอมๆเตาถ่านบ่แม่นถ่านนกน้อยสิได้ใส่ถ่านอีก บ่เปื่อยง่ายเดะปากน้ำก็ดีฝาก่อน ใส่ถ่านลงไปปิดฝานำค่ะ อ้อยก็ก่อไฟแล้วนะคะทุกคนอ้อยก็ไลฟ์สดด้วย แล้วก็เฮ็ดคลิปไปนำค่ะ ทุกคนค่ะ ความสุขคนบ้านๆของน้ำอ้อยค่ะมาเบิ่งไฟว่าติดบ่นะคะลุ้นเกือบตุยนะ ก่อไฟนะคะ ทุกคนติดแล้วดังอยู่สามรอบ ยิ่งดังยิ่งยิ่ง ขี้กระบองเกือบเกือบเกือบบ่ติดเด้ เกือบจะไปเอามาใหม่เด้ถ่านก็ซื้อมาหนึ่งกระสอบพู้นตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นเบิดแล้วกระสอบหนึ่งแล้วน้ำอ้อยจะแบ่งให้แม่อยู่นะ เนี่ย เราจะมาต้มปากน้ำกันนะทุกคน นี่ทุกคนค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ มีเกลือมีตะไคร้มีข่าใบมะกรูดเนาะ แล้วเราก็รอให้ บ่อยากบ่อยากอวดเตาเบิ่งเตาสภาพเตาของหนู ต้มน้ำไว้ก่อนแล้วก็สิต้มปากน้ำเนาะค่ะ ทุกคนคะมันเข้ากับบรรยากาศเพราะบรรยากาศมันหนาว ค่ะใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดไปก่อนลดการคาว นี่ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะ ทุกคน บึมลงไปใส่ไปเลย แล้วก็จังหาฝามาปิดเนาะ หาฝามาปิด ตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็กินได้แล้วนะ ต้มปากน้ำหอมห่วยๆไว้สิไปเอาอันนั้นเด้ฝาหม้อมาปิดเด้พี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อ มากินเที่ยงนำกันเด้อค่ะ หอมห่วยๆบัดนี้ปิดฝาไว้ก่อน ตุ๋นไปเรื่อยๆจักชั่วโมงครึ่งเนาะ ทำแจ่วขมๆมากินด้วยกันทุกคน ต้มปากน้ำตอนหนึ่งเนาะ ใส่ผงนัวลงไป ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะทุกคน ต้มไปเรื่อยๆเด้อสิได้แบบ เปื่อยๆเนาะ หอมๆเตาถ่านบ่แม่นถ่านนกน้อยสิได้ใส่ถ่านอีก บ่เปื่อยง่ายเดะปากน้ำก็ดีฝาก่อน ใส่ถ่านลงไปปิดฝานำค่ะ ได้เวลาเฮ็ดแจ่วขม กินกับ เนื้อน่องลายบ่แม่น ปากน้ำข้อยก็ดีพี่น้องคะข้อยคือ ป่วง ใส่ผักลงไป คือหลายแท้ผัก บ่เป็นหยังผงนัวลงไปแล้วเนาะแล้วก็น้ำปลา แล้วก็ดีขมที่ขาดไม่ได้นะนางเอกของเราเหยาะน้ำปลาลงไป อืม นัวๆเค็มๆทุกคนไม่ก็จะถือโอกาสใส่น้ำมะขามเปียกนำ จั่งสิบ่แข็งคักปานใดเนาะพี่น้องคะมะขามเปียก แบบขวด เหยาะน้ำตาลจักหน่อยยังบ่เค็ม สูตรไผสูตรมัน ขาดไม่ได้คือดี <coughs> ไว <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็น้ำมะขามเปียก ขวดเลยเด้เทโจ๊กลงไปเด้อทุกคนเด้อ โยกลงไป คนแล้วจั่งสิชิมเบิ่งเด้ ขมขมส้มส้ม เติมน้ำตาลจักหน่อยเป็นแจ่วขม สิใส่น้ำอันนั้น กลมกล่อมจักหน่อยน้ำมะขามเปียกจั่งซี้นะพี่น้องคะนี่ กะว่าชิมแซ่บแล้วเราจั่งใส่ข้าวคั่วลงไปซั้นสิแค้น มันมักกินขมขม อืม ใส่ดีลงไป มีขวดซื้อมา เอาน้ำตาลใส่จักหน่อยก่อนนะ นี่ทุกคนชิมดูก่อนที่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาข้าวคั่วลงมาเลย พอ เสิร์ฟค่ะ นี่ตักใส่จาน ใส่ถาดผักพี่น้องค่ะนี่ แล้วก็สิ ไว้สิไปเอาอันปากหนามมาซอยเด้อมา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 กินนำกันทุกคน ผักอันเก่านี่ล่ะกินอยู่สามมื้อบ่ทันเบิด <laughs> ปากหนามเราก็พร้อมแล้ว ควันทวนทวนอายห่วยห่วยหาแนวคีบพอดีบัดนี้เพราะว่ามันร้อนแรงพี่น้องคะ มาเด้อมาเด้อแจ่วขมอากาศหนาวๆค่ะทุกคนค่ะ มักเหนียวๆอยู่เดะทุกคน ว้าว บ่บ่ตัดเดะว่ามันสิบ่บ่บ่แซ่บว่าซั้น บ่ตอนบ่ใหญ่หั้นนะไว้ซอยก่อนค่ะทุกคน ซอยใส่จานเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งยั่วยั่วบ่ยั่วยั่วตอนใหญ่ๆตอนนี้สองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องค่ะ มา หั่นกันเลยค่ะ ปาดเป็นตอนน้อยๆซะก่อนเด้อ สิชิมให้พี่น้องได้เบิ่ง ต้มปากหนามยั่วๆ น้ำลายไหลเป็นคนชอบนะคะ ชอบอิหยังที่เหนียวๆสิชิมเบิ่งว่า ต้องต้มอีกไหมจั่งซี้นะ อืม อืม ชิมก่อนค่ะ อุ๊ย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 น้ำลายไหล มา ชิมนำกัน ตอนแรกแหกมาน อืม อร่อยทุกคน รอดค่ะพี่น้องค่ะ ไปไปต้มใหม่เพราะมันเหนียว ไว้บ่ได้หั่นออกเป็นตอนน้อยๆนะ ไปต้มอีกค่ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เอานุ่มๆหน่อยเนาะ ไปเอาไปใส่หม้อกันคือเก่าค่ะทุกคน เกือบบ่ทุกคน เกือบข้อยบ่เปิดฝาบ่ หอมๆบ่บาดนี้เกือบไหม้บ่บ่ <laughs> เปื่อยบ่ค่ะ ไปไปกินนำกันผักก็พร้อม ต้มปากหนามก็พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ คั่วอุจุไปแบบนี้ <laughs> คือสิเปื่อยแล้วล่ะ ต้องกินแล้วล่ะเทื่อนี้ค่ะพี่น้องคะ พักเที่ยงของเรานะคะ ต้มปากหนามแซ่บๆนัวๆ